เดี๋ยวพาเพลินหนูอ่ะหนูไปเอา ตุ๊กตาตัวใหม่ในตะกร้ามาให้แม่นะน้องยูนิคอร์นสีส้มนะไปเร็วแม่เตรียมขนมละไป ไปพาเพลินคนเก่งไปเอาน้องสีส้มในตะกร้ามาให้แม่เร็วเร็วเดี๋ยวแม่จับจิ๋วไว้ไปพาเพลินไปเอาตุ๊กตามาให้แม่เร็วเร็วมันไม่แย่งแล้วแม่จับจิ๋วไว้แล้วเร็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 วคนเก่ง อ่ะน้องตุ๊กตาสีส้มในตะกร้ามาให้แม่เร็วของป้าจอยอ่ะเร็วเร็วเอาน้องตุ๊กตามาก่อนในตะกร้านะสีส้มนะลูกนะสีส้ม อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง นู่นนู่นนู่นข้างหลังหนูข้างหลังหนูหันมาหันมาพาเพลินหันมา พาเพลินนี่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 หันมาอีกทีหนึ่งเลยทีเดียวจบจบเนี่ยลูกเร็วเร็ว อ่ะเร็ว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 พาเพลิน คนเก่งคนเก่งตัวนู้นตัวนู้นตัวในตะกร้าในตะกร้าเอามาใหม่ yes เออเก่งเก่งเก่งเอามามามาหนีมันมาหนีมาหนีมาหนีมามา <laughs> โอ้ยเนี่ยพาเพลินมันถึงไม่ค่อยอยากจะไปคาบไงโดนเสียบแย่งอ่ะแล้วก็เนี่ยมาเอาหน้าอ่ะสวัสดีค่ะเก่งมาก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  เก่งเหรอเราอ่ะเอาสวัสดีด้วยเออ อ่ะอันนี้หรรษาอันนี้อ่ะ โอ้ โอ้ยเกินกินเข้าไปทั้งมือหล่นพื้นไหมลูกอ่ะให้แถม2 เม็ดเออปะปะปะแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง นะ ไปแทะทา แทะเลียทำไมส้งติงอ่ะมันไม่อร่อยหรอกรู้ป่ะเข้าใจป่ะแม่มือไวรู้ป่ะนักตบนะแม่ นอนรอกับพี่เพลินก่อนเข้าใจไหมจิ๋วอ่ะลง ลงเลย รอแม่เอาเชือกแป๊บหนึ่งไอ้คนเก่งรอแม่ก่อน อีจิ๋วมันปล่อยมันไปมันไม่รอก็ช่างมัน เออไปให้เพลินไปเลยลูกไปลงอึ๊บ โอ้ น่ะน่ะน่ะ น่ะดูมันดูมัน หรรษา ป๋ามาตีหรรษาเลยเร็ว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  ป๋ามาจัดการหรรษาเลยหรรษาดื้อ อ่ะปล่อยได้ยังอ่ะอ่ะ เลยขี้แล้วไง เออเออยังไงเอาชน
นิ่งอ่ะนิ่ง
เอาฉี่จะเหยียบฉี่ไหมอะไรไปกั้นไว้ก่อนโต๊ะอ่ะ เอาแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เออ พาเพลินอ้าว อ่ะน้องมาแล้วอ่ะ พาเพลินน้องเร็วกว่าพาเพลิน
ตามมา
เอาชามมา
ไม่กินข้าวเหรอ
เฮ้ย เร็วๆ เอาไป เออไปกินข้าว <laughs> ไหนหรรษาดูดิ หรรษาให้แม่ดูชามหน่อยเอาเร็วเลย มาช้า เอาพาเพลินนะเอาไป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 ทำข้าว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  วิตามินบำรุงข้อนะคะเพปซิเล็กออสติโอเฟกนะคะ แม่โอก็จะใส่ วันละ2 เม็ดให้พาเพลินกินนะคะ นี่แล้วก็รอมากเด็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวก็ <laughs> เด็กน้อยเนี่ยมีของเด็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ที่ปกติดีแล้ว เดี๋ยว ถ้าน้องหมาตัวไหนกินแบบนี้ได้เลยก็ให้ไปนะคะ แต่ว่าพาเพลินไม่กินก็นี่ ง่ายนิดเดียว ปั๊บปั๊บปั๊บใส่แล้วก็ให้น้องๆกินได้เลยนะ อันนี้คือพาคุณจ่อยไปส่งสระว่ายน้ำอยู่นะคะ ก็จะพาคุณจิ๋วกลับบ้านไปฟอกแชมพูยานิดนึง คุณจิ๋วมันจะแพ้ แล้วคุณจิ๋วก็เลยได้น่ะ พอได้นั่งหน้าคุณจิ๋วก็จะแป้นแลน อ้าวปิดอีกแล้ว หาซื้อร้านขายยา <laughs> ร้านแชมพู ร้านเพชรปิด นู่นเลยต้องตรงไปมนูแล้วล่ะค่ะ ไหนๆก็กลับอยู่ฝั่งนี้แล้ว อ่ะไปนู่นแล้ว นู่น นู่น หรรษาจะไม่ใช่มาฉี่บนนี้นะ สาเหตุที่ปูนี่ไว้เพราะกลัวหรรษาฉี่นี่แหละค่ะ อ่ะ รอก่อน เมื่อกี้ก็ไปส่งพี่เพลินถึงสระว่ายน้ำ แล้วก็เอาขึ้นรถมาพอเพลินนะ พอถึงสระว่ายน้ำก็ไม่สนใจพ่อแม่แล้วค่ะ <laughs> รอดูป๋าซื้อแวะซื้อต้มเลือดหมูแล้วดูหางเนี่ยดูหาง เมื่อกี้แวะร้านกาแฟเพื่อนแม่โอก็โอ้โห กระโดดแบบ ตะกุยจะออกจากรถให้ได้ ดู ไม่ต่างจากพี่สาว เดี๋ยวรอป๊าก่อนลูก นี่ รอป๊าก่อน ป๊าเขาไปซื้อต้มเลือดหมูมื้อเที่ยงของเราค่ะ ส่วนพาเพลินก็นู่นแหละ กว่าจะเสร็จก็น่าจะบ่ายสองบ่ายโมงอ่ะเนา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 ะน้องจ่อยนี่ก็ต้องกลับไปอาบน้องจิ๋วต้องกลับไปอาบน้ำฟอกมาลาเสร็จกับแม่ก่อน โอเค ดมใหญ่ดมใหญ่ นี่กังวลป๊า หลังจากตามหาแชมพูยาฟอกแชมพูยาเสร็จแล้วเราก็มาใช้แชมพูประจำเพจเรานะคะ Healthy Pet นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่น้องหมา2 เดือนขึ้นไปนะทุกคนนะ นี่สำหรับบ้านแม่โอเนี่ยก็จะผสมน้ำ1 ต่อ 1นะคะ จะไม่ใช้เพียวนะ หรรษาก็ใช้สูตรสีชมพู สำหรับบำรุงขน ขนไม่ค่อยมีต้องใช้สูตรสีชมพู ส่วนพี่เพลินเขาก็ใช้สูตรสีขาวสำหรับลดคันนะคะบำรุงผิวหนังลดคัน แล้วก็มันมีสูตรสีเหลืองสำหรับหมาแพ้ง่ายก็มีนะคะทุกคน แล้วก็สูตรสีฟ้าสำหรับน้องแมวนะ อ่ะ เนี่ยไม่นิ่งเลยอยากให้ปลาล้างแล้วไปเป่าขนกัน หยุดมันไม่ได้หาแม่สิมันจะไปหาพระจันทร์เลยมานั่งตรงนี้ อ้าวหยุด แอบถือให้นะเอ้ย ทำไมอ่ะทำไมต้องเองตัวอย่างนั้นน่ะ อ่ะ ดูดิ ทำไมต้องยืนอย่างนั้นน่ะ ทำไมต้องยืนอย่างนั้นน่ะฮะ
หุ่นดี
หุ่นดี มีขนนะมีขน เห็นไหมขนมี เนี่ย เห็นปะ <laughs> เป็นแมวอ่ะ โกง ตัวเป็นแมวเหรอ
รูปหลังไม่ได้เลยคันหลังไงคันหลัง
เนี่ย รูปหลังแล้วไป <laughs> เอานอนลงมานอนลงมา
ออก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 
นอนลงมานอนลงมา นอนลงมาเร็วเร็วมันเปิดที่ดินตรงนั้นน่ะ ทำไมอะคะทำไมอะทำไมอะ ไม่ต้องใช้นะ มา เก่งจะตายภาษา เข้าก่อนป้าแล้วก็เดี๋ยวต่อตอนเก่งมาก เก่งจังเลยเก่ง
คลิปนี้พาเพลินอยู่สระว่ายน้ำนะคะทุกคน ตอนนั้นหรรษาอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะลงสระได้ แม่โอก็เลยเอามาอาบน้ำเอง เอาคุณจ่อยไปส่งสระว่ายน้ำ แล้วก็เอาคุณจิ๋วมาอาบน้ำค่ะ
มารับแล้วก็เนี่ยเห็นปะแล้วแม่ทำยังไงกับรูนี้อะคะ
แย่งกันเนี่ย
เนี่ยพยายามจะมาอยู่รูนี้อันนี้รับพาเพลินกลับบ้านแล้วนะ
แย่งเบียดกัน
หรรษาก็อาบน้ำเรียบร้อยหอมทั้งคู่แล้วเนี่ยมันเนี่ยพยายามเบียดกันอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวพาเพลินไปเอารางวัลที่บ้านแม่ไม่ได้เปิดแอร์ไว้ให้ด้วยทำไงอะ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะมันร้อน อ่ะเนี่ยพยายามเบียดจะมาเห็นไหมจิ๋วพยายามจะมามากอ่ะโอเคถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วก็มุมใครมุมมันนะทีเนี้ย พอแม่เอากล้องมาเนี่ยนะหรรษาจะต้องเสนอหน้ามาเลยอ่ะก็ว่ายน้ำกันเสร็จอาบน้ำกันเสร็จ ก็มุมใครมุมมันนะคะเดี๋ยวส่วนคลิปอาบน้ำคุณหรรษานี่รอดูแยกคลิปออกไปเนาะ อ่ะก็ให้เด็กๆพักผ่อนอันนี้คุณหรรษานะสบายตัวฟอกยาฟอกแชมพู
คุณพาเพลินพร้อมแครอทที่รักก็ นอนละ นอนที่ประจำเขาละ เขาก็พักผ่อนเขาละค่ะ ให้เขานอนกัน พาเพลินก็หมดแรงว่ายน้ำวันนี้มีแบบ เดี๋ยวรอดูนะว่ามันทำอะไร เดี๋ยวจะรอดูคลิปรายการออกแล้ว เดี๋ยวจะแชร์มาให้ทุกคนดูนะคะ อ่ะนอน ไหนดูซิลูกสาวป๊า ว่ายน้ำกลับมาดำน้ำด้วยได้ข่าวว่าพี่เขาแซวว่าว่ายน้ำเหมือนช้างเลย เหมือนช้างเขาใหญ่เลยว่า
ทำไมอ่ะ
ว่ายแค่สองขาตูดจม
อืม
ก็หนูว่าไม่รู้จะรีบจ้วงไปไหน
ว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วเนี่ยล่ะ นี่ยังลงไม่ได้ วันนี้แม่อาบน้ำให้ แล้วเดี๋ยว พี่เพลินไปลงสระคราวหน้าก็เอาหรรษาไปลงซ้อมก่อนด้วยเลย เอาสระใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ มีพี่เลี้ยงจะคอยดูเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น dog เดย์ dog ไดหรือว่าเป็นทองหล่อ ไหม พร้อมอยากจะดูแลทั้งนั้นเลยค่ะ แม่โอก็ตะเวนไปทั่วๆน่ะเนาะ จะได้มีแบบหลากหลาย
หลายคนตะเวนว่ายน้
จะได้มีหลากหลาย ขอผ่าน ลิ้นมังกรนิดนึงเนี่ย ดูดิ เอ้ย ขอผ่านต้นไม้หน่อย อันนี้ก็คือบีโกเนีย พอกาดอท เห็นไหม เนี่ย โอ้ย แพ้แขนทำไม เลียทำไมแขนป๊า
ำเป็นเหนียว
แล้วพาเพลินนะคะ ให้พาเพลินบอกดำน้ำช่วยพี่โบด้วย พี่โบจมน้ำ พี่โบคือพี่เลี้ยงที่ dog ไดค่ะ พี่โบจมน้ำ พาเพลินก็ดำลงไปช่วยด้วย
ฝึก มันต้องฝึก ดำน้ำ
ฝึกดำน้ำมาเพีย น้องเพีย
ยังเล่นกีฬาเลยนะหนูเนี่ย
วันนี้เหนื่อยเหรอ ว่ายน้ำเยอะใช่ไหม หรือว่าแกล้งดราม่า แล้วแม่ก็จะให้ขนม
อุ๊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 
อย่ากลับมาแม่ให้สติ๊กไปแล้วหนึ่งแท่ง
อุ๊ อุ๊ ทำหน้า
แม่ให้สติ๊กไปหนึ่งแท่ง
ดูทำตาโตเลย
ต อนหนูกลับมาแม่ให้ไปแล้ว
ตาโตเลย
หนูให้หนูได้ไปแล้ว หนูก็ นอนพักผ่อนกายา
อืม
กับป๊าเข้าใจไหม
เดี๋ยวได้เวลากิน
เดี๋ยวก็ได้เวลากินข้าวเย็นอีกแล้ว
โอ้ยง่วงนอนแล้วป้าง่วงนอนแล้ว
ป๊าเขาก็นอนก็นอนกันไป
นอน
นอนกันไปโอเคไหม แล้วเดี๋ยวลงไปพร้อมป๊าทีเดียวกินข้าว ใช่ป่ะ แล้วจิ๋วลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ จิ๋วก็นอนละเมอเมื่อกี้นี่งิดงิด ใช่ป่ะ